พี่บ๊ะจ่างเนี่ย เวลามีใครเรียกชื่อเขานะคะ
บ๊ะจ่าง
เขาก็จะหันมาเผยรอยยิ้ม
You
รอยยิ้มที่รู้สึกว่าเขายิ้มให้กับเราคนเดียว
You
รอยยิ้มที่เรียกว่า You Smile ค่ะ และเมื่อหนูได้เห็นรอยยิ้มนี้ครั้งแรก หนูก็รู้ทันทีค่ะ ว่าความรักคืออะไร
You
หนูปฏิญาณตนเลยนะคะ ว่าหนูจะคอยติดตามและ support พี่บ๊ะจ่างไปทุกที่ หนูจะมอบความรักทั้งหมดที่มี ให้กับพี่บ๊ะจ่างค่ะ
You.
แต่ว่า มันมีคนไม่โอเคกับความรักของหนูอยู่ค่ะ
ใครคะอีสารแน่นั่นคือใครคะ
แฟนของหนูเองค่ะ
พอจะเข้าใจเขาอยู่นะคะ
ก็มีแต่ไฟไฟไฟเท่านั้น